เจอคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เปิดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ DodCafe นะคะ DodCafe and Bistro อยู่สามพรานนครปฐม พามาชมบรรยากาศของร้านกาแฟเปิดใหม่นะคะ อยู่ที่สามพรานนครปฐม ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ซอยคลองใหม่ ซอยคลองใหม่นะคะ ซึ่งสามารถมาได้สองทางนะคะ มาจากถนนบรมราชชนนี หรือไม่ก็มาทางเส้นถนนเพชรเกษมก็ได้นะคะ ซ้ายมือที่เห็นอยู่เป็นโซนของร้านอาหาร ซึ่งเวลาเปิดของร้านอาหารนี่เวลา สิบโมงนะคะ นี่เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ การจัดสวนสวยนะคะ ขวามือนะคะ ก็คือโซนคาเฟ่ ตรงนี้นะคะ โซนคาเฟ่เขามีสองชั้น ตอนนี้เวลา เก้าโมงพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบรรยากาศของร้านก่อนนะคะ อือหือ อันนี้เป็นอุโมงค์นะ เป็นซุ้ม ไม่ใช่อุโมงค์หรอก ซุ้ม ซุ้มอิฐนะคะ เนี่ย ทำด้วยอิฐนะ ก็ออกแบบเท่ดีนะ ปับปับปับ เนี่ยฮะ ขอสักภาพหนึ่งนะ อ่า นะ เดินไปดูห้องน้ำเขาหน่อยนะคะ อ้าว ห้องน้ำก็แต่งด้วยอิฐนะคะ อ้าว นี่ห้องน้ำนะคะ เราเดินรอบร้านก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเข้าไป ดูเมนูคาเฟ่นะคะ นี่เขาก็มีมุมให้ นั่ง ชิลๆที่ริมสวนนะคะ โอ้โห นี่ก็โอเคเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปได้ แจ๋วเลยนะ ถอดรองเท้า มีพ็อปให้นะคะ อากาศดีมากเลยอะ สุดยอดเลยอย่างนี้เลยอากาศ มาในวันที่ไม่ร้อนด้วยนะคะเนี่ย น่านอนอะ เดินไปดูตรงโซนศาลาริมน้ำก่อนนะฮะ มาเช้าก็ดีตรงนี้นะ ถ่ายรูปได้สบายเลยนะฮะ ไม่ติดคนด้วย <laughs> ที่สำคัญนะคะ ไม่ติดคนอื่นนะฮะ อืม อืม โอเค เป็นคาเฟ่ฮะ บรรยากาศ ขอซะหน่อยฮะ ไอเดียดีมากนะ อันนี้ก็เป็นแคนตัส นั่งประชุมกันได้นะ กลุ่มย่อยนะ ก็คอนเซ็ปต์ของเขาก็คง กะว่าจะเอามาจัดเป็นที่จัดเลี้ยงด้วยก็ได้มั้งคะเนี่ย ลักษณะเนี่ย อันนี้เป็น ศาลาริมน้ำ นะ เดี๋ยวเราจะไปศาลาสุดท้ายแล้วกัน ศาลาริมน้ำ ขึ้นไปดูหน่อยนะ ก็มีเปตะข่ายขนาดใหญ่นะฮะ เดินย้อนกลับมาในโซนคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโซนคาเฟ่ สวัสดีค่ะ
ลูกค้าเลือกเมนูได้ค่ะ
เอาลาเต้ร้อนนะคะ
ลาเต้ร้อนหนึ่งนะคะ
อุดหนุนลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะแก้วนี้ โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของร้านกาแฟเปิดใหม่ เป็นทั้งร้านกาแฟและร้านอาหารนะคะ DOD Cafe and Bistro นะคะสามพรานนครปฐม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ